ใครสักคนหนึ่งที่มันสักกินเบนบ๊บเดี๋ยวเดเดวคุณ่ตาผมก่อนนะมาโอเคเบนไบอมาตัเยังบองเดียวจับบอลิงองไปมโปรมแลจบ เล่นอะไ้อยานคงเราหนาเออเออฮสวัสดีครับตอนนี้เาจอกับีอโฟนลค เกมอะไรดี channel ครับอ่ะเดี๋ยวก็ เกียตเกียรติปงดกันไล่ออกกแม่งดูนี่ไงเจอแล้วยิงตะโกนสะดุ้งเล 아니요